แกงคั่วปลาทอดมะเขือเปราะค่ะ
Clear River.
นะคะเคจะแกงคั่วปลาสวายทอด มะเขือเปราะค่ะ มาดูเลยนะคะ ว่ามีอะไรบ้าง ก็มีปลาสวายทอด มะเขือเปราะ ใส่ใบโหระพานะคะ แกงคั่วเคีย น้ำกะทิพริกแกง น้ำปลา ผงนัวหรือผงชูรส น้ำตาลตัดรสนิดนึงกันเลยนะคะ ไปค่ะ น้ำมันโอลีนหนึ่งช้อนแกงพริกแกงเผ็ดหนึ่งขีดนะคะ ใส่ลงไปเลย น้ำกะทิค่ะ ครึ่งลิตร เดือดแล้วนะคะ ปรุงรสค่ะ น้ำตาลหนึ่งช้อนกาแฟ แล้วก็ผงนัวหรือผงชูรสครึ่งช้อนกาแฟค่ะ น้ำปลาทิพรสนะคะ ช้อนแกงใส่ลงไปเลย ปลาสวายทอดค่ะ ใส่ลงไป ปลาสวายทอดสองขีด ด้วยมะเขือเปราะนะคะ สองขีดเหมือนกันใส่ลงไปเลย เดือดแล้วนะคะ สุกแล้วนะคะ ใบโหระพาค่ะหนึ่งขีดใส่ลงไป ก็ตักเสิร์ฟได้เลยค่ะ แกงคั่วปลาสวายมะเขือเปราะค่ะ เพื่อลองไปทำกินกันดูนะคะ นี่ค่ะ คลิปนี้ก่อนแค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ร้อน